สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋งอิ๋งนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของโหงวเฮ้ง โหงวเฮ้งเนี่ย สำคัญยังไง ดียังไง คืออะไร ควรมีลักษณะ ประมาณไหน เออ อยากฟังกันไหมคะ อยากฟังช่วยกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะ อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือ โหงวเฮ้งคืออะไร หลายคนน่าจะรู้จักโหงวเฮ้งกันอยู่แล้ว นั่นก็คือเป็นศาสตร์หนึ่งของจีน เป็นตามตำราจีนโบราณ ที่เขาจะดูถึงเรื่องขององค์ประกอบบนใบหน้า ไล่ลงมาเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก คิ้ว ตา แก้ม โหนกแก้ม กราม คาง ปาก จมูก ปลายจมูก ปีกจมูก อะไรต่างๆนานา รวมถึงดูไปถึงลักษณะของผิวพรรณ มือก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโหงวเฮ้งได้เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้ โหงวเฮ้งหลักๆของเราเลย มีจุดไหนบ้าง จุดสำคัญบนใบหน้ามีตรงไหนบ้าง อ่ะ จุดสำคัญบนใบหน้า อย่างแรกเลยก็คือหน้าผาก ถูกปะ เวลาเราเดินมาเราเจออะไรบนใบหน้าบ้าง อย่างแรกหนึ่งหน้าผาก สอง ตา สาม จมูก สี่ ปาก ห้า ก็คือคาง แต่คราวนี้ ห้าจุดเนี้ยก็จะมีส่วนเกี่ยวพันกันกับส่วนอื่นบ้างนิดหน่อย เช่น ตาก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันกับคิ้ว ถูกไหมคะ หรือปากอาจจะเกี่ยวข้องกันกับด้านของร่องแก้มนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันนิดนึงละกัน ให้เราจะได้แบบรู้สึกว่า เฮ้ย หน้าฉันเป็นยังไงนะ อยากดูอะไรยังไง เรามาดูกัน แยกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายก่อน โดยรวม โดยรวม โหงวเฮ้งโดยรวมของผู้หญิงและผู้ชาย เดี๋ยวเปิดรูปให้ดู อ่า โหงวเฮ้งโดยรวมของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก่อน อ่ะ ดูทางซ้ายของคุณผู้หญิง ใบหน้าที่จะดูมีเสน่ห์ตามศาสตร์เลยเนี่ย เขาบอกว่าผู้หญิงจะต้องแบบมีอย่างเงี้ย คือมีเสน่ห์วาสนาดี จะส่งเสริมให้ชีวิตเนี่ยมีแต่ความสมบูรณ์ สุขกายสบายใจ ในส่วนนี้จะต้องมีใบหน้าส่วนใหญ่นะคะ ขอเน้นว่าแค่ส่วนใหญ่เนาะ นั่นก็คือเป็นรูปไข่ ใบหน้ารูปไข่เรียวเล็ก หน้ารูปไข่เรียวเล็ก จะช่วยให้หน้าของเขาเนี่ยดูอ่อนกว่าวัย เออ ดู ดู ดูอ่อนกว่าวัยอ่ะ อ่ะ แล้วก็จะทำให้มีวาสนาดี ซึ่งลักษณะที่ดีๆตามห้าจุดโหงวเฮ้งเลยก็คือ อย่างแรกเลยก็คือคิ้ว คิ้วเนี่ยเรียงสวยเป็นระเบียบ อ่า อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการสักคิ้วก็ได้เนอะ บางคนอยากเสริมโหงวเฮ้งที่คิ้วอะไรอย่างนี้ จะเป็นคิ้วเรียงสวยเป็นระเบียบ ใบหน้าเรียวเล็กเป็นรูปไข่ เออ กลางคางเนี่ยจะต้องกลมมนสวยได้สัดส่วนไม่ได้แหลมปึ้งเลย หรือว่าหน้าผากเนี่ยจะมีความกว้างที่พอประมาณ เรื่องของ เอ่อ ขนาดเนี่ยมันจะแล้วแต่หน้าคนด้วยนะ รู้ไหม หน้าคนแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีการกำหนดขนาดที่เอาเป็นความผสมส่วนก็แล้วกัน เป็นคำว่าสมส่วนจะไม่เท่ากัน อ่า ต่อไปดูของผู้ชายบ้าง ของผู้ชายเนี่ย โดยรวมนะด้านขวารูปด้านขวาเลย ของผู้ชายโดยรวมเนี่ยเขาจะเน้นไปเรื่องของการเป็นผู้นำใช่ไหม ส่งเสริมอำนาจแล้วก็บารมีให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ลักษณะเด่นๆที่ดีโหงวเฮ้งของผู้ชายเนี่ยก็คือ จะต้องมีกราม กรามช่วงกรามเนี่ยเป็นสันคลมเลย เปลือกตาหนาหน้าผากกว้างปากกระจับ อ๋อ แล้วก็จมูกเนี่ยจะต้องดูอวบอิ่ม จมูกหนา คางกว้างไม่เล็กแหลม แต่ ทางนี้ทางนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูรายละเอียดลึกๆกันอีกทีดีไหม อืม อ่ะ คราวนี้ไล่ลำดับลงมาเลยดีกว่า ไล่ลำดับลงมา ก็จะเป็นเรื่องของหน้าผากก่อน อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย ในศาสตร์เนี้ย เขาจะมีอีกมากมายเลย ทั้งเป็นเรื่องของสามวังชาเกง เคยได้ยินป้าสามวังชาเกงที่จะแบ่งหน้าเป็นสามช่วง ชะตาฟ้าชะตาคนชะตาดิน ที่ว่าชะตาวังฟ้าเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุที่เท่าไหร่ ชะตาวังมนุษย์เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าชะตาดินเนี่ย ช่วงตรงเนี้ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เขาก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน ตรงเนี้ย ใครอยากฟังป้ามีคนอยากฟังไหม ถ้าอยากฟังอ่ะ คอมเมนต์ไว้ให้หน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณหมอมาพูดดีกว่า เออ จะได้เป็นแบบ รู้ลึก รู้เข้าไปอีก มีแบบ ยิบย่อยอีก จุกจิกจิกเยอะเลย เอาพื้นพื้นฐานก่อน มากลับมาที่หน้าผาก หน้าผากคือจุดแรกเลยที่เรามองเห็น อ่า จริงๆแล้วหน้าผากเนี่ย มันจะไปเชื่อมกับหลักหยินหยางได้ด้วยนะ หลักหยินหยางที่เขาจะแบบเปรียบเทียบเป็นเรื่องของแม่น้ำสี่สายภูเขาห้าลูกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้ใครรู้อีกปะ คอมเมนต์เลย ถ้าอยากรู้คอมเมนต์เลยหลักหยินหยาง การแบ่งโซนบนหน้า เดี๋ยวให้หมอมาพูดให้ฟังดีกว่า อ่ะ เราเอาของเราก่อนหน้าผาก หน้าผากของเราเนี่ย อ่ะเขาจะบ่งบอกถึงเรื่องหลักๆเลยก็คือเกี่ยวกับสติปัญญา หน้าผากจะบ่งบอกถึงสติปัญญา หน้าที่การงาน ผู้อุปถัมภ์ผู้ให้กำเนิดบิดามารดาดูได้ด้วย อย่างมุมตรงหัวอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องแบบสิบสองภพอีก อันนี้ก็ต้องให้หมอพูดเรามาคร่าวๆกันก่อน เออ เรื่องบิดามารดาหน้าที่การงานคนอุปถัมภ์ หน้าผากเนี่ยเราจะต้องมีความกว้างพอประมาณอ่ะ จริงๆแล้วไม่อยากจะกำหนดเป็นเซนสักเท่าไหร่ เพราะว่า ความเหมาะสมมันก็จะแล้วแต่โครงหน้าคนรูปหน้าคน ของแต่ละคนก็จะมีความยาวที่ค่อนข้างที่จะ ไม่เท่ากัน อ่ะคราวนี้ต่อมาเขาบอกว่า อะไรนะต้องโหนกนูนไม่มีริ้วรอยเพราะถ้าเกิดว่าการเป็นคลื่นเป็นรอนเป็นมีริ้วรอยเนี่ยจะทำให้ชีวิตอะ ลำบากแต่ถ้าเกิดว่าเรียบนูนเลยเท่ากับฝ่ามือตัวเองประมาณเนี้ยก็จะหมายถึงเกี่ยวกับสติปัญญาดีชอบเรียนรู้เรียนเก่งอะไรอย่างนี้หรือมีความกระตือรือร้นความขยันความอดทน ง่ายๆก็คือเก่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดีหัวดีอะเอาง่ายหัวดี เป็นเป็นเป็นคนที่แบบหัวคิดดีอะไรอย่างนี้ไปเลยอืม แล้วก็เขาบอกว่าผู้หญิงที่หน้าผากกว้างเนี่ย จะมีความรับผิดชอบเก่งมีความเป็นผู้นำสูงแต่แต่ถ้ามีความเป็นผู้นำสูงหน้าผากกว้างผู้หญิงคนนี้จะทำงานที่เหนื่อยหน่อยอ่าอาจจะเหนื่อยจากหน้าที่การงานก็มันก็ make sense นะที่แบบคนเราก็ทำงานมาก็อาจจะเหนื่อยหน่อยคราวนี้ใครอยากมีหน้าผากดี หรือว่าหน้าที่การงานดีเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะต้องเสริมหน้าผากฉีดฟิลเลอร์อันนี้ลองปรึกษาหมอไหมเออ คราวนี้ผู้ชายมั่งผู้ชายหน้าผากกว้างวาสนาดีมีคนอุปถัมภ์ รักในการเรียนรู้หัวไวอืม ใช่ไหมอ่ะส่วนต่อไปไล่ลงมาจากหน้าผากแล้วเราก็จะมาดูส่วนต่อไปนั่นคือลูกตาดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เราจะต้องมีความสดใสสุขวาวอยู่ตลอดเวลาตาหนึ่งคนเนี่ยตาลักษณะที่ดีเนี่ยคือดวงตาที่ สามารถ สื่อลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ออกมาได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์ดีมีความสุข ถ้าเกิดว่าสายตาเราสื่อออกมาได้ดีเนี่ย แปลว่า มันเป็นเรื่องที่ดีคราวนี้มาที่หางตาหางคิ้วหางตาหางคิ้วต้องไม่ตกสังเกตไหมคนสมัยก่อนเขาจะแบบกรีดอายไลเนอร์เชิดๆอ่ะเออนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้แบบ มันดูแบบ ดูผ่องใสดูไม่เศร้าหมองดูชีวิตไม่ตกหล่นเออ ตรงเนี้ย การที่คิ้วจะดีอะลักษณะที่ดีควรที่จะยาวเริ่มจากหัวตายาวมาถึงหางตาเลย อันนี้ ดูถึงขนได้เลยนะว่าแบบขนเรียงเส้นเนี่ยต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยไร้ตำหนิก็จะดีมาก คราวนี้มาที่ลูกตานอกจากจะต้องสื่อความรู้สึกได้แล้วหางตาต้องไม่ตก มันจะแสดงถึงความ กล้าหาญอดทน ต่อมาเกี่ยวกับความสำเร็จเสน่ห์แล้วก็ความรักก็ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจถ้ายิ่งเราสื่อสารได้ดวงตาสุขใสเนาะ มัน การใช้สายตาเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์สังเกตไหมเออคนที่แบบพูด พูดจาดีแต่ดวงตาแข็งอ่ะ มันก็ไม่ดีใช่ป่ะมิฉะนั้นศาสตร์เนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะหลัก ความจริงอ่ะนิดนึงอ่าคราวนี้บางคนก็อุ้ยถ้าหางตาตกเราอาจจะไปเติมไปอะไรนิดนึงให้ตามันเชิดขึ้น เพื่อเสริมโหงวเฮ้งในร่างกายเราก็ได้ ต่อ ไปเลื่อนลงมาก็คือจมูก จมูกเนี่ย เขาบอกว่าหมายถึงความร่ำรวย บางคนจมูกทรงนี้อาจจะหาเงินเก่งจมูกทรงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องสุขภาพความเรื่องสุขภาพก็ยังได้ หรือใช้เงินเป็นใช้เงินเก่งหาเงินเก่งมันก็มาจากจมูกอ่ะ คราวนี้ นอกจากเรื่องทรัพย์สินแล้วยังช่วยเรื่องวาสนาด้วยนะจมูกอ่ะเดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูดีกว่า อ่ะ วาสนาดีมีอำนาจยังไงยังไง เขาบอกว่าลักษณะที่ดีของจมูกเนี่ยเป็นสันตรงตลอดแนวไม่ว่าจะใหญ่หรือจะเล็กเนี่ยควรมีเนื้อจมูกเนี่ยให้อิ่มเต็มเลย ขนาดของจมูกต้องได้สัดส่วนกับใบหน้าใช่ปะ แล้วก็โดยทางศาสตร์เนี่ยเขาเขามีหลายทรงนะพอรูปหน้าคนมันก็ไม่ได้เข้ากับจมูกทรงเดียวกันหมดทั้งโลกถูกปะเขาก็จะมีหลายทรงมากที่จะบ่งบอกถึงลักษณะ เอ่อการเก็บเงินเก็บทองการหาเงินคราวนี้มันช่วยเสริมได้ด้วยนะอย่างบางคนที่เขาแบบไปเสริมจมูกอ่ะมันช่วยเรื่องของการโอบอ้อมอารีใจเย็นทำให้เรามีสติได้ด้วยอ๋อนี่ถ้าแบบ ตามหลักเลยอ่ะมันมีที่ที่พูดไปตอนแรกอะไรนะแม่น้ำสี่สายใช่ปะตามหลักหยินหยางอ่ะแม่น้ำสี่สายนี่จมูกถือว่าเป็นหนึ่งในแม่น้ำสี่สายบนใบหน้านะเออ อยากรู้รายละเอียดขายของแล้วอยากรู้รายละเอียดคอมเมนต์มาสิอยากทำคลิปอีกอ่ะต่อไปปากบ้างเรื่องปาก เรื่องปากเนี่ย ต้องอิ่มเอิบ ปากอิ่มเอิบหมายถึงอะไร ปากอิ่มเอิบ อิ่มฟู ปากที่มีปากกระจับใช่ปะ จริงๆเรื่องปากเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ คำพูดสิริมงคล ปากคือประตูแห่งการเจรจาถูกปะ ปากคือสำคัญมากเรื่องการเจรจาการสื่อสาร ยิ่งมันเหมาะสำหรับคนที่ ทำงานแล้วต้องพูดอะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการเจรจาการต่อรอง ใดๆก็แล้วแต่จริงๆการปากเป็นรูปกระจับเนี่ยมันเสริม ในเรื่องของการที่เราจะมีมิตรภาพที่ดี พูดจาพูดงานอะไรกับใครบ่อยๆเนี่ย คนจะเชื่อแล้วเขาเชื่อกันว่าการงานเนี่ยจะราบรื่นไม่ติดขัดเลย ปากบนเนี่ยจะต้องหนาน้อยกว่าปากล่าง มันจะทำให้ ปากดูดูดูมีลักษณะที่ดี หรือปากดูยิ้มเนี่ยเป็นรูปปีกนก อันนี้จะทำให้ มีสติปัญญา คือถ้าเป็นในผู้หญิงอ่ะเขาหมายถึงว่าเราอ่ะมีอนาคตในอนาคตเราจะได้ลูกที่กตัญญูแล้วเราก็จะได้บุตรดีด้วยนะ เออ เราจะได้ลูกที่ดีกตัญญูแบบเก่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า แบบอย่าง อย่างเขาก็จะมีตามตามหลักหยินหยางใช่ป่ะที่เคยบอกอะแม่น้ำสี่สายอย่างเงี้ย คือปากอะมันเหมือนกับเป็นทะเลของใบหน้าเลยนะ เออ อย่าปล่อยให้ปากแห้งนะทุกคน ปากแห้งไม่ดีนะ มันจะทำให้เราอะ พูดอะไรก็เหมือนแบบติดขัดอะไรเงี้ย มิฉะนั้นเขาให้ปากแบบอิ่มอิ่มฟูเอาไว้เสมอ จะทำให้การงานสำเร็จลุล่วง มันดีมากทุกคน ทำปากสวยๆเร็ว ทาลิปก็ยังดี อ่ะ ต่อไปคาง ด้านล่างเลย ด้านคาง ด้านคางนี่ หรือว่าแบบโซนเขาเรียกว่าอะไรนะ สามวังซาเกงอะที่มันเป็นชะตาดินใช่ปะ ด้านล่างสำคัญเหมือนกัน เออ คางเขาบอกว่า ด้านที่เป็นคางเนี่ย เขาบอกว่ามันจะ ช่วยในเรื่องของ การเรียกทรัพย์ได้ด้วยนะ เออ เคย เคยได้ยินไหม มีใครเคยได้ยินบ้างไหมคะ ช่วยในเรื่องของการเรียกทรัพย์ในระยะยาวเนี่ย เขาบอกว่า จมูกเนี่ยมันบางคนทำเพื่อให้หาเงินเก่งใช่ปะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะเก็บเงินได้นะ บางคนนะ มิฉะนั้นการที่เรามีคางลักษณะคางที่ดีอ่ะ มันหมายถึงการเรียกทรัพย์ การที่เราจะมีเงินเก็บ การที่ เราจะไม่มี จะไม่ลำบาก เราจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ อ่ะ อันนี้คือความหมายของคาง ซึ่งคนส่วนใหญ่อ่ะ เขาจะทำคางให้รับกันกับจมูก ก็คือทำให้มันเข้ากัน เพราะว่า คนส่วนใหญ่เครียดเรื่องเงินเนาะใช่ปะเออตามหลักเศรษฐกิจแล้วอะจมูกกับคางมันก็ควรจะไปในทางเดียวกันเพื่อที่จะได้ส่งเสริมกันให้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้อ่ะต่อมาก็คือเรื่องของร่องแก้มหน้าแก้มร่องแก้มหน้าแก้มเนี่ยเขาไม่ค่อยจะให้หน้าเป็นร่องเออบางคนอาจจะมีการฉีดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แค่สวยงามนะทุกคนถ้าเป็นเรื่องดวงเนี่ยมูเตลูนะเออร่องแก้มหน้าแก้มตามตำราเนี่ยเขาหมายถึงบริวารนะบริวารบางคนเนี่ยเป็นหัวหน้าคนใช่ปะการที่มีร่องแก้มหน้าแก้มเนี่ยสำคัญเออมีบริวารที่ซื่อสัตย์บริวารที่ดีแก้มอิ่มแก้มไม่ตอบแก้มกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นเพราะด้วยรอยยิ้มด้วยปะคือการที่เรามีแก้มมันทำให้ให้คนเรายิ้มออกมาสวยขึ้นนอกจากเรื่องของรูปปากแล้วนะคะอ่ะพอคราวนี้เรื่องของร่องแก้มคราวนี้ถ้าเกิดว่าแก้มตอบแก้มยุบลงอ่ะมันก็ไม่ใช่ลักษณะที่ดีใช่ปะแก้มตอบแก้มยุบลงเนี่ยมันหมายถึงการที่บริวารเราอาจจะไม่เชื่อฟังไม่ซื่อสัตย์กับเราประมาณว่าใช้คำว่าอะไรดีทำคุณบูชาโทษเออมันก็แล้วแต่คนเชื่อเนาะแต่บางคนเขาก็ไปฉีดเสริมนิดนึงให้ให้เราดูมีแก้มอวบอิ่มไม่ได้แบบหน้าตอบอะไรเงี้ยมันจะได้ดูน่าเชื่อถือลูกน้องบริวารจะได้เชื่อถือเราด้วยอ่าคราวนี้เขาเรียกว่าอะไรถ้าเรารู้แล้วว่าอุ๊ยเราอยากปรับตรงนี้เพื่อเสริมเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮ้ยเราอยากหน้าที่การงานดีเราอยากสติปัญญาดีเราอยากเรียกทรัพย์เรียกเงินอยากมีบริวารอยากมีลูกน้องที่ดีทำโหงวเฮ้งที่ไหนดีคะคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วที่เราเลย Vertex Clinic เลยนะคะ Vertex Clinic เนี่ยนอกจากที่เราจะมีเทคโนโลยีที่ดูแบบเครื่องสามมิติก่อนที่จะทำหรือว่าเรามีแพทย์ที่เชี่ยวชาญแพทย์เรานอกจากจะเก่งเรื่องของการปรับโครงหน้าการทำตรงนั้นตรงนี้แล้วแพทย์เราเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้เรื่องของโหงวเฮ้งด้วยให้คำแนะนำได้ด้วยนะอืมคราวนี้ด้วยตัวของระบบ Nemotec V อะค่ะที่เทคโนโลยีที่ทาง Vertex Clinic เรามีอะมันจะทำให้แพทย์เนี่ยทำงานง่ายขึ้นเราจะใช้วิทยาศาสตร์ควบคู่ไปกับความเชื่อดีไหมเออให้มันควบคู่กันไป เรานอกจากเราจะสวยขึ้น มั่นใจขึ้น ดูดีขึ้น ดวงของเรา การงานของเรา โหงวเฮ้งของเราก็จะดีขึ้นไปด้วย แบบนี้ดีไหม เออ คราวนี้ เอ่อ ช่วยคอมเมนต์หน่อยสิ ว่าแบบมีใครอยากรู้ลึกกว่านี้ไหม ที่ที่พูดไปพวกสามวังซาเกงใช่ป่ะ ชะตาฟ้า ชะตามนุษย์ ชะตาดินเนี่ย อยากรู้เรื่องอะไร ใบหน้าห้าธาตุ ใบหน้ารูปไข่ ธาตุไม้ ธาตุน้ำหมายถึงอะไร ลักษณะเป็นยังไง แล้วมันดีมันเสียหรือยังไง อะไรหลักหยิงหยาง แม่น้ำสี่สายภูเขาห้าลูก ลักษณะหน้าแบบนั้นจะต้องเป็นยังไง ช่วยเรื่องอะไร อยากรู้ปะ เออ อยากรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย เดี๋ยว ให้หมอมาตอบดีกว่า เออ ถ้าคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวให้หมอมาตอบ คราวนี้ มันเลยนะคะ อ่ะ วันนี้เอา เอาแค่นี้ก่อนง่ายๆ ซอฟๆ ซองส่องกระจกดูว่าใบหน้าเราเนี่ยเป็นไปตามลักษณะโหงวเฮ้งที่พูดไปเบื้องต้นไหม เออ ถ้ายังไง รอติดตามชมหรือถ้าใครคิดจะ ปรับโครงหน้าหรือปรับอะไรตรงไหนอยู่แล้ว มาหาหมอมาให้คำปรึกษา มาขอคำปรึกษากันได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย